กูไม่ได้เล่นแต่เมื่อคืนนี่ ก่อเลิกอยู่หรอก
ซ้ำกันห้อยเก่งวน
ไม่กลัวเลย ไม่กลัว ไม่กลัววาง2 ขีดเนี่ย
นี่ป่ะ เดี๋ยวนะ ต่อแล้วครับ
เงียบหวานครับเงียบหวาน
โอ้สวายไส้ เอ๊ะ โอ้ตัวแรกครับ ตัวแรก2 โล ไปตัวโล9 ขีด
2 3 3
2 โลครับ
3 9อัน3 2.9
มันยานแพ้เขาครับ โอ้ มันรถกูได้
ใช้เพิ่นนี่
ยืนเอกถ่ายอยู่
นี่บ่
พูน
โอ้ย
ว่าไก่เลยล่ะ
รถสุดแค่นี้
ไปอยู่ข้างนะเจ้า
เด้
ข้างนั้น
กูอยากหัวได้บัตร
มองมันลายๆที แบกไปได้เจ้าเอาไว้นี่ซะก่อนเอา
เป็นไป สักก่อน
ไม่
เอาอัน
แบกเอาก็ได้หรอกพี่
ได้อยู่
เอาจะคนไปช่วยหรอกของเจ้าก็ได้ คันเบ็ดบ่
เอาอย่างนี้ที่ว่า
โอ้
FC คือเราครับ
ขอบคุณครับ โอ้ตั้งพูดมุ้ยมองเด่น
มันเต็มครับ
มันอันน้ำมาท่านมาครับ ลังงูไอ้หนักขนาดเลย ปรุงบ่ได้ โอ้ครับ
ธรรมดามันจอดมาพี่ นี่
ซี่ไปใส่
มันจะมีทางหนึ่งทางนี่อีกทางหนึ่งไต่ก่อไฟ ทางนี่ปีไก่อยู่ในหาขั้นเป็นตัวขั้นเกียง
หาครับ
หาอยู่ช่องนี้นี่ ปีไก่ไม่ได้บักไอ้นั่นหาขั้นก็ได้เดี๋ยวนี้บักเศร้าขั้นเป็นตัวเปลี่ยนนางก่ออยู่นี่หาขั้นไป15ตัว ใช้เวลาสีน้ำเดียวเขานี่เขาเคยงานออกมาบ่ของดอก
ครับ
ขี่ไปเตะหุ้มต้นตานั่นแหละปีไก่มองนี่ผูกเปลี่ยนนอนเรื่อยๆผู้อ้ายผูกมัน ครับอีกทางหนึงอยู่นั่น นั่นเกียงอีกทางหนึงอยู่มองตัวยาวอยู่เบิ่งก็ได้นี่กอไผ่นี่นะ มากกว่าโมจิ้งกว่าได้เปรียบ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
เขาจะขึ้นไปคุณดาวมองผมว่าคุณดาวเขาคิดว่า พอฟังข้างเขาปิดได้เลย โอ้ ได้เดียวอ่ะ พอฟังข้างเขาปิดได้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมที่กำลังรับชมสู้กูสุขนะครับพบกับผมช่องสายหล่อปลา Channel นะครับวันนี้มาพบมาพอกันย่ำค่ำครับผม เพิ่งจะได้มีโอกาสตกสวายน้ำมูนะครับเข้าเจ้าเล่นจุดคาดเล่นแล้ว วันนี้มาไกลครับผมมาทาง อำเภอศรีธาตุนะครับ คลองลำเปาวครับผม มาเพิ่งเคยเข้ามาครับ กะ อาหารเพิ่นมาเบิ่งไม้ไว้ทานะครับ อาหารทางน้องกรุงศรีนะครับ ครับวันนี้ก็มากับเซียนนะ เซียนเดีย เซียนเขตนะครับผมมาทำกัน4ท่าน วันนี้ก็เป็นวัน เสาร์นะครับ เสาร์ที่7มิถุนายน2568นะครับผม เล่นกลางคืนลองเมืองครับแล้วก็สิต่อยามมื้อเช้านะครับ ผมอยากแก้เสือครับโอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เข้าไม้6 โมง เกือบทุ่มนะครับมัน มาลุยกันเลยครับ เมืองสีเหงื่อครับมื้อนี้ สีเหงื่อของเราครับ สุดยอด มาลุ้นกันว่ามันจะกินบ่ เคยเรียนแต่พันศาสตร์นะ ลองกันมั้งครับ ตีเยอะครับบัน ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มครับ ทุ่ม 58
สาวเรื่องเดียวไว้มาฮอดนี่มันเข้านี่แหละ เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง สายล่อครับสายล่อ
เงียบมันครับเงียบมัน
บ่จับมา
โอ้ ข่อยลืม เจ้ากดแล้ววะนี่
กดแล้วคนกด
สายล่อเอาแล้วครับ
เงียบมันครับเงียบมัน
โอ้สวายไส้ เอ๊ะ โอ้ตัวแรกครับ
ใช่ไหม
ตัวแรกตัวแรก โอ้มาเด้อควันเอ้ย
นี่อู้เกือบมันห่วง
โอ้ย ครับตัวแรกมาแล้วครับ
แดงเหลืองเขียวแดง
ใส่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 
กินแดงไว้
ใส่ใส่ตัวปลา
3 โลครับ
โอ้2 โล
บ้า
2 โล
โอ้ว่าปลอย
โอ้ยหมดได้2 โลมาตีให้มันเขียว
เตี้ย
<laughs> ค่อยไปสั่งมึงเบิดละปลาซ้ำนี่ เฮ้ย อุ้มนะตี
มันเมนบ่หนักหนัก
เออ2 โล ไปตัวบโล9 ขีด
2 3 3
2 โลครับ
เอาสันเก้าอัน3 2.9
<laughs> มันยานแพ้เขาเอามันครับตัวแรกครับ
เออ ใส่กำงามครับ พอถึงมือจังหน่อย ขอบคุณครับตากล้องขอบคุณคนตากครับ
กดเลยวะ
กดเลยแล้ว ไป
โอ้ยมันยืนค้ำเอวนะ
โอ้มันยึกสองเทืออยู่เลย เออ ยึก โนโดนก็ยึกอีก
มาปลากินเบาๆกินว่า
เบาอยู่ตัวนี้ ติดบ่อนเบียดบ่คมบ่
ของเพิ่นขาดได้หรอมัน
เด้ ไอ้หาน่ะ
ว่าของผู้นึงนำกัน
คือขาดป่ะ
ครับ อยู่ค่อยๆเดียวซั่น จึ๊กๆๆๆคือจังปลาน้อยกินว่าซั่น
โอ้
จับขึ้นมาสายขาดเลยว่าซั่น
อีขาดไปสิ
อันไหนอยู่
หมองอยู่หมองเศร้าบาดนี่ มาเบิ่งหมองอยู่หมองเศร้าครับ เฮ็ดชั่วโมงหนึ่งเต็มๆ กันฝนครับ แต่ว่าฝนบ่ตกดอกมานี่ กันไว้ซื่อ ตัวนี้จะทุ่มเหรอ5 ทุ่มครับเปลี่ยนเมียบัด เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ ไฟต้มมาม่าครับ มันฮ้อนเนี่ยมาเสา เผาขยะต่อ สองชุด เก็บเลยครับเก็บเลย โอ้เพื่อจะกินให้ มันจะกินบัตร คือกินบัตรชีเมืองสั้น
ว่ายังมันล่อซื้อยังวะ
โอ้โหใหญ่หรอก
โอ้กินบัตรชีเมืองพี่น้องไอ้
โอ้ตีมาเบิดขึ้นครับ
เก็บเบ็ดเร็ว
<laughs> เหลืออีกปั้นสุดท้ายว่าสิตี กินพอดี
จึงกินให้
กินขั้นตีลงไปบางหันเลยเดียว
เออก็ล่าสุดนี่ คันมันของ ของเหอะ
ไม่เป็นนะพอมุม ของเรา
อ๋ออ๋อ
พอเรียนมาได้เยอะ
พอกูว่ากูมาหอดคลองเปล่าส่วนทั้งนี้แล้ว
น้ำสัตว์ไปตะกดงามเนาะท่าน
ก็คอยยืดยืดลงเลยว่าได้กดบ่
ติ มันน้ำสัตว์ไหม น้ำลงพุ่นไหม
ดูปลาจริง
กูเรียนได้เลย กูไม่ได้เรียนแต่เมื่อคืนนี่ ก่อนเลิกกี่หรอก
ซ้ำกันหอยเก่งเงิน
ไม่กลัวเลย
ฮะ
ไม่กลัว ไม่กลัววางสองขีดนี่
บ้า เดี๋ยวนะ โอ้
ไป
กูแตกแล้วกูแตกแล้ว
เกือบตาย
กูเกือบตายกูแตกแล้วโอ้ยมาได้คนเลย
นี่ว่าตัวปลา
โอ้อืดครับอืดครับ ใส่วิ่งอย่างดี วิ่งโอ้ ก็วิ่งชิงยาวครับ
แต่ก็บ่มีชิงยาวครับแต่ก็วิ่งชิงสั้น
ยาวปานนั้นละ
15 เซน
พูด นะครับพี่น้องท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เวลา3 โมงเช้า9 นาฬิกานะครับผม เงียบกิ๊บ ตัวกับปลาบอนเนี่ยอยู่ครับตัวปลาบ่กินเนาะ โอ้ ถือว่ามาพักผ่อนครับมาเก็บประสบการณ์ครับบ่เคยมาจากเทือไม้นี่เห็นแต่เขาซาครับ มาลองเมือง พักผ่อนมานอนเล่นนะครับผม พักผ่อนในแห่งเมื่อยกว่าเก่า ผลงานกับแต้มเดียวคือเก่านะครับนอน6 ทุ่มเมื่อคืนนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ